โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรื่องราวของความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งกระตุ้นได้ด้วยการเดิน ทำไมการเดินจึงกระตุ้นไอเดียเจ๋งๆ จน ซี อี โอ ระดับโลกหลายคนเลยนะคะ ต้องนำเอามาใช้ คุณเฟลิกซ์ นิชา นักปราชญ์ชาวเยอรมัน เขาได้กล่าวว่า ความคิดที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรากำลังเดิน สตีฟ จ็อบส์ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกอย่าง Apple มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Facebook ซุนดาพิชัย ซี อี โอ ของ Google หรือแม้แต่ริชาร์ด แบรนสัน ผู้ก่อตั้งอาณาจักร Virgin Group ซี อี โอ ระดับโลกเหล่านี้ล้วนใช้การเดินเป็นหนึ่งในวิธีกระตุ้นความคิดและไอเดียเจ๋งๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วทำไม ทำไมการเดินจึงช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ หรือช่วยผุดไอเดียเจ๋งๆ ออกมาได้ หลายคนน่าจะเคยคุ้นเคยกันนะคะ หรือมีประสบการณ์ ว่ามีไอเดียสร้างสรรค์ของเรามักจะโลดแล่นในขณะที่เรากำลังอาบน้ำ และรู้หรือไม่ว่านอกจากการอาบน้ำที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้แล้ว ยังมีงานวิจัยที่พบว่าการเดินค่ะ การเดินก็ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้เช่นกันนะคะ โดยงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เขาพบว่าความคิดสร้างสรรค์ไอเดียเจ๋งๆ สามารถเกิดขึ้นได้ในขณะที่เรากำลังเดิน หรือไม่ก็เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่เราเดินเสร็จแล้วนะคะ และการเดินก็สามารถกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ให้ดีขึ้นได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการนั่งเฉยๆนะคะ การเดินในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงการเดินกลางแจ้งเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังหมายรวมถึงการเดินในอาคาร การเดินในบ้าน ก็ได้ผลเช่นเดียวกันนะคะ มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดได้ทำการทดลองกับนักศึกษาในมหาวิทยาลัย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนด้วยกันนะคะ โดยผลการศึกษาเขาก็พบว่า ผู้เข้าร่วมการทดลองส่วนใหญ่มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นขณะเดินค่ะ มากกว่านั่งเฉลี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เนื่องจากในขณะที่เรากำลังเดินอยู่นั้น จะเป็นการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย รวมถึงสมองที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และก็ความจำด้วยนะคะ การเดินยังเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้สมองหลายส่วนพร้อมกันนะคะ เพื่อประสานงาน เพื่อประสานการเคลื่อนไหวและรักษาสมดุลในขณะที่เรากำลังเดินอยู่ ในขณะที่วารสาร Frontier in Public Health ก็ได้มีนักวิจัยด้านสมองสามคนนะคะ คาดการณ์ว่าความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่ซับซ้อนของมนุษย์ รวมถึงความสามารถของเราในด้านนวัตกรรม ได้รับการพัฒนาควบคู่ไปกับความสามารถในการเดินค่ะ และการเดินยังทำให้มีการสื่อสารระหว่างสมองสองซีกได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะ นอกจากการเดินจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นความคิดผ่านการทำงานของสมองแล้วนะคะ การเดินยังเป็นการทำให้ผู้คนหยุด หยุดรับรู้ชั่วคราว และปลดปล่อยจิตใจของตัวเราให้เป็นอิสระ ไม่ยึดติดอยู่กับอคติและรูปแบบการคิดแบบเดียว หรือช่วยขจัดความคิดเก่าๆที่ไม่ได้ผลออกไปอีกด้วยนะคะ แล้วมี ซี อี โอ คนไหนบ้างล่ะ ที่ใช้การเดินเป็นตัวกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ เราได้กล่าวไปบ้างแล้วนะคะ ท่านแรก ศาสดาของ Apple สตีฟ จ็อบส์ ค่ะ ที่เขามักจะชวนหัวหน้าด้านการออกแบบ Apple ออกไปเดินเล่นระหว่างพูดคุยเสนอไอเดีย หรือระดมความคิดเห็นกันค่ะ และตัวสตีฟ จ็อบส์ ตัวเขาเองก็ยังเคยพูดว่าเขาใช้เวลาในการเดิน พูดคุยเป็นหนึ่งในวิธีการประชุมด้วยนะคะ ท่านต่อมานะคะ ในขณะที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็มักจะพาพนักงานไปเดินเล่น ก่อนที่จะเข้ายื่นข้อเสนอสำคัญให้กับพนักงานเหล่านั้นนะคะ แม้แต่สุนดาพิชัย ซี อี โอ ของ Google ก็ใช้การเดินเป็นวิธีการเล่นกระบวนการคิดของเขาค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ ริชาร์ด แบรนสัน ผู้ก่อตั้ง Virgin Group ก็เห็นด้วยกับการเดินนะคะ โดยเขาให้ความเห็นว่า เมื่อเราเดิน เราไม่เพียงแค่ออกกำลังกายเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นวิธีที่ช่วยปลดปล่อยความวุ่นวายในชีวิต และตัวของเขาเองก็มักจะเกิดหรือมีไอเดียต่างๆ หรือแผนการใหม่ๆออกมาในขณะที่เขากำลังเดินอยู่ด้วยนะคะ และสุดท้ายถ้าเรากำลังประสบปัญหาสมองไม่แล่น ความคิดสร้างสรรค์ไม่เกิด อาจลองปล่อยวาง แล้วก็ลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นเดินสักเล็กน้อย ก็ไม่แน่นะคะว่าในขณะที่เรากำลังเดินอยู่ เราอาจได้ไอเดีย อะไรเจ๋งๆ อะไรใหม่ๆ ที่ช่วยให้งานของเราดีขึ้น ก็เป็นไปได้นะคะ ความลับนี้ไม่ได้หวงนะคะ สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ หวังว่าถ้าวันใดหรือโอกาสใด ความคิดของเรามันไม่แล่น ลองลุกขึ้นแล้วเดินนะคะ เราอาจจะมีไอเดียเจ๋งๆ ออกมาให้เราได้ใช้งานกันนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ